nutpintochannel สวัสดีครับ พบกับผมนัทปิ่นโตในเกม Five Nights at Freddy's 4 นะครับ กลับมาเล่น Freddy อีกครั้งครั้งที่ 2 หลังจากครั้งที่แล้วได้มีประสบการณ์แล้วก็อ่านคอมเมนต์น้องๆ หลายๆ คนแนะนำเข้ามาว่าพี่นัทครับ จริงๆ แล้วการที่ไฟกระพริบนั้น อาจจะหมายความว่ามันเนี่ยได้เข้ามาในห้องแล้ว แล้วก็ให้หันไปมองข้างหลังบ่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่าตุ๊กตาหมีเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้ด้วย อันนี้ผมไม่เคยทราบมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องระแวงข้างหลังด้วย เราต้องคอยดูครับ อย่าให้มันกลายเป็น อย่าให้มีตุ๊กตาตัวอื่นมาแทนที่เฟรดดี้ของเรา ไม่รู้แหละครับ ต้องลองครับ ผมจะต้องผ่านคืนที่หนึ่งให้ได้ในวันนี้ นี่คือคำปฏิญาณของนัทปิ่นโต ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ พร้อมแล้วเปิดเสียงให้สุดนะเด็กๆ คืนที่หนึ่ง <gasps> ยังเขาบอกว่าถ้าไม่เห็นผีอ่ะให้ส่องไฟไว้เลย เพราะว่ามันจะเป็นการทำให้ผีกลัว แต่ถ้าได้ยินเสียงปุ๊บให้ปิดประตูทันทีนะครับ เดี๋ยวก่อนเริ่มยังบังคับไม่คล่อง <laughs> อันนี้เป็นเรื่องที่ฉันต้องยอมรับความจริง หันไปดูข้างหลัง มันจะมีตุ๊กตาใหญ่ขึ้นหรือยังไงผมไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ผมจะหันมาดูบ่อยๆ เท่าที่ทำได้แล้วกัน นี่แค่คืนแรกนะครับ ปกติคืนแรกเนี่ยจะไม่ยากเย็นอะไรเลยนะครับ ออกไป หันหลังดู ยังมีตัวเดียวเหมือนเดิม หันหน้ากลับไปครับ วิ่งไปดูที่ประตูด้านขวา มองเข้าไปในความมืด ไม่มีครับ วิ่งไปที่ประตูซ้าย แตะที่หลอดไฟ แตะที่อะไรก็ไม่ได้ครับตอนนี้ ตีหนึ่งแล้วนะครับ หันหลัง ยังมีตัวเดียว มันจะมีเสียงแบบวิ่งวองวิ่งวองวิ่งวองอยู่ในหูผมตลอดนะ ผมไม่รู้เพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะครับ ผมรู้สึกว่าเสียงในเกมมันเบาไปหน่อย ตีสองแล้วครับ ถือว่าเราทำได้ดี เหรอ ตึงมาก คือภาคนี้มันหันหลังดิ ยังมีตัวเดียวนะ เขาบอกว่าห้ามกดจมูกหมีเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ กดแล้วเป็นไรเหรอ ตีสาม เอาละมึง ช่วงชีวิตระทึกของกูมาแล้ว ฟังในหูยังไม่มีอะไรนะครับ ไปทางขวา เฮ้ย ปิด ถ้าเปิดแล้วจะโดนไหมอะกระพริบแล้วครับ นี่ไง เมื่อกี้ไง เมื่อกี้ไง ออกไป เชี่ย อย่ามาหลอนกูนะเว้ย หันหลังดิ น่าจะไปแล้วนะครับ ตีสี่ดิ เฮ้ ปิดไว้นานๆครับให้มันไปทางนู้นก่อนครับ กระพริบแล้วกระพริบแล้ว เฮ้ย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  โดนแน่เลยกูปิด ตี 4แล้วครับขอผ่านคืนแรกก่อนได้ไหม ปิดครับปิดค้างครับ ตึงมาก ตึงจริงๆ3 ทีแล้วนะ ผมได้ยินเสียงครับ ผมมั่นใจว่าผมได้ยินเสียงครับ เฮ้ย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  เฮ้ย เฟรดดี้ช่วยด้วย มีเสียงอะไรไม่รู้อะเสียงประตูอะ เหมือนจะจับจุดได้แล้วนะครับ ตึงตึงตึงจริงๆ ไมเกรนจะแดกเลยอะ เอาใหม่ครับไอ้เหี้ยต้องผ่านดิวะ บางทีไม่จำเป็นต้องไปส่องไฟนะครับเราปิดประตูไว้เลยอะคือถ้าเราได้ยินเสียงเรามั่นใจว่ามาจากทางนั้นแน่ๆปิดเลยครับไม่ต้องไปส่องไฟครับถ้าส่องไฟโดนเลยครับแม่งแล้วต้องคอยหันมาดูข้างหลังด้วยอะโคตรลุ้นอะ เดี๋ยวรอบนี้จะลองเปลี่ยนวิธีการเล่นดูบ้างนะครับคือเราจะรอจนถึงตี 2เราจะไม่ไปไหนเลยนะครับอยู่ในนี้ แล้วบางทีผมชอบจำสลับหรือว่ากดเปิดไฟเป็นกดปิดประตูอย่างเงี้ยแล้ว พอจะปิดประตูเสือกไปกดเปิดไฟแม่งพุ่งเข้ามาใส่เลย ถ้ามันอยู่ในระยะไกลอะครับมันเห็นไฟเราอะมันจะวิ่งหนีแต่ถ้ามันเข้ามาแล้วมันจะพุ่งมาเลยตี 1แล้วนะแหมตอนเที่ยงคืนตี 1อะเร็วเชียวละพอตี 3จะไปตี 4ตี 4จะไปตี 5นี่โคตรนานอะแล้วยังไม่เจอในตู้เสื้อผ้านะครับแล้วผมห่วงที่ตู้เสื้อผ้าที่สุดเลยผมไม่รู้ว่ามันจะมาอะไรไงตอนไหนยังไม่มีอะไรครับเพิ่งตี 2ผมอาจจะระแวงไปเองนะแต่ผมว่าผมได้ยินเสียงนะครับ ตี 3แล้วครับ เลขอันตราย ของชายอย่างเรา หันกลับไปเอ้ย มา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  หันกลับไปเอ้ย มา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  ออกไป อย่านะโว้ยอย่านะโว้ย รอบนี้หมาครับ ขนาดระวังแล้วนะแปลว่าถ้าเห็นมันครั้งแรกเนี่ยยังไงก็ไม่ควรจะเปิดประตูอีกแล้วครับปิดแม่งไว้จนกว่ามันจะแบบไปที่อื่นเลยอ่ะขอลองอีกสักรอบ พลังงานเทือกสุดท้ายในคลิปนี้ ตอนนี้ตี 1นะครับยังไม่เข้าในช่วงอันตรายนะครับ โซนอันตรายคือตี 3เป็นต้นไปนะครับ มีเสียงทางด้านขวาครับตี 2แล้ว กลับมาสิกลับมาสิ ผมได้ยินเสียงคนเดินครับแต่ไม่รู้จากทางไหน ปิด เราจะปิดครั้งละประมาณ 6-7 วินะครับผมจะนับในใจตัวเอง ยังไง1 2 3 4 5 6 7ไม่มีครับ ตื่นเต้นอะ ไม่มีครับข้างหลังก็ยังไม่มีครับ ยังเซฟอยู่ครับตี 2ครับตี 3เมื่อไหร่ผมจะเริ่มวิ่งนะครับ3แล้วครับ การต่อสู้ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้น ที่ไหนวะ1 2 3 4 5 6 7ถอยกลับครับ หันหลัง เกือบแล้ว ฟังดีๆครับ ฟังเสียงเราวิ่งครับ ฟังเสียงเราวิ่งครับ วิ่งไปปิดประตูดู มีเสียงครับ ตี 4แล้ว กลับหลังดิ กลับหลังดิ เฮียกูว่าแล้วไง ตี 4ครับ ปิดประตู1 2 3 4 5ผมว่าอยู่ในห้องผมว่าอยู่ในห้อง ออกไป ปิดประตู1 2 3มีเสียงตลอดเลยอะ6ครับวิ่งกลับมาครับ หันหลังดิ ไม่มี ปิดประตู ตี 5สิวะ1 2 3 4 5 6 7กลับครับ ข้างหลังยังไม่มีครับ ในตู้ผมไม่เคยไปดูเลยนะครับ มีอีกแล้วครับปิดประตู1 2 3 4 5 6 7 6 โมงเหอะ เฮ้ย ไม่นะ ขอผ่านก่อนได้ไหม ปิดประตู6 โมงอุ้ยข้างหลัง เท็ดดี้ โอ้ยจะ6 โมงอยู่แล้วเฮีย ตัวอะไรวะเมื่อกี้โอ้ย เมื่อกี้ใกล้เคียงมากๆนะครับ6 โมงแล้วนะจะ5 โมงกว่าไม่ใช่ตี 5กว่าจะ6 โมงแล้วครับไม่ผ่าน โอ้โห แต่ผมว่าผมพอจะเข้าใจแนวทางการเล่นที่ชัดเจนขึ้นแล้วครับไม่ต้องวิ่งไปตลอดแค่ฟังเสียงก่อนแล้วค่อยวิ่งไปเดาว่าประตูไหนนะครับ แล้วค่อยปิดครับ เพราะว่าถ้าวิ่งตลอดอ่ะมันไม่มีประโยชน์ฮะเอาละครับเดี๋ยววันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับผมพลังงานหมดแล้วครับพลังวิญญาณผมโดนสูบไปแล้ว คราวหน้าครับจริงๆสัญญาจริงๆจะเอาให้ผ่านให้ได้เลยครับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อมกล้วย
เอากล้วย
อมกล้วย
เอากล้วย
มาหาพ่อนี่ลูกอมกล้วย
โอเค เออ